วันจันทร์ที่สิบมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะญาติโยมนะญาติชาวบ้านบ้านหลุมหินได้มาร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันกัน หรือ ถือว่าเป็นยุ้งเก่านะสร้างก็น่าจะ ตก หกถึงเจ็ดสิบปีแล้วเก่าใช้การไม่ได้
โอ้เลยแล้วเลยต้องสมัยอาจารย์เจิมแล้วเนี่ยครับผ็ม
ก ถือว่า ต้องจัดการบริหารใหม่คือจะทำการ ถมดินแล้วก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ต่างๆ ตอนนี้ชาวบ้านก็มาร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ไปแล้วก็จะไปแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อบรรพบุรุษดูไปทำความสะอาด รอบๆเจดีย์จะได้ เทปูนจัดภูมิทัศน์รอบๆเจดีย์ของวัดบ้านหลุมหินด้วยก็ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งที่ ญาติโยมทั้งหลายได้มีกุศลจิตกุศลศรัทธาได้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้ก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่สถิตที่วัดบ้านหลุมหินแห่งนี้มีพระประธานในโบสถ์และก็หลวงพ่อ ปู่กันหลวงพ่อเจิมหลวงพ่อหมาดอกบัวและเทวารักษ์ปกจงปกปักรักษาให้ญาติโยมชาวบ้านหลุมหินทุกท่านทุกคน จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากความอยู่ร้อนนอนทุกข์จงมั่งมีสีสุขพ้นจากความยากจนเข็ญใจปราศจากภัยพิบัติ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ ด้วยกันทุกท่านทุก คนเท
สิาธุครับ
น ขออนุโมทนานี้ ญาติโยมชาวบ้านหลุมหินได้ทยอยมาร่วมกัน หรือยุ้งเก่า ที่ใช้การไม่ได้และทรุดโทรมเป็นอย่างมาก หรือออกจะได้ ทำ กุฏิหอ ศาลาฉันต่อไป ต้องขออนุโมทนาเป็นอย่างยิ่ง เอาพวกจีวรได้ป่ะ เออนี่ไปซื้อมันดีกว่าซื้อเพื่อใครขาด
ก็เพื่ออาจารย์ ได้ ด้วย เดี๋ยวยกไปตรงนั้นดีกว่ารับๆไป
ไปตรงไหนก็
รับมาก่อนรับมาก่อนรับไป
ไปตรงนี้
เอา เอาหั่น ไม้เก็บละ เดี๋ยว มาใช่อันนั้นนะเดี๋ยว
มาไปไม่ไหว
ว้าวันไหนวางเขาก็มีอะไรไหม
ฟ้าเพื่อเดี๋ยวผมทับหมด แล้วก็ ไอ้ที่โครกอะถ้าเกิดอันอันไหนไม่ดีก็เดี๋ยวก็ เอาไว้ปั๊ม ในในที่หลังหลังมือนะดู โย เออเดี๋ยวจะ
ขับรถบอกแล้วหรือไงเลยเว้ย
เออเอาได้
ไป
เออ
ขับรถบอกยัง
เดี๋ยวกำลังมาเรื่อยๆกำลังมาเรื่อยๆ
เออ
มาวาดก่อน
คนลงการเข้าหมายยัง
ไม่ว่านู้เอามานะโดดในนุกคือมันต้องอ่านเมื่อกี้พี่ที่ตรงนู้นน่ะ
เอาไว้นั่นแหละ นี่แหละนี่แหละ
โอ้โห พี่ลินรับนะ ไฟโทรมาว่าไฟ ไม่ก็เก้าอ่ะ
เออเลย ไม่เคยว่า
เออเดี๋ยวเดี๋ยวลุงไปจัดการครับ
อ่าไป
ลุงยมอ่อนครับเขาเป็นบ้านนั่นโจมันจะไหว้ครับ
อ๋อ ออนออนออนนี่ขับรถเราเนี่ย
เออเดี๋ยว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 ลุงเขาไป
ออนขับรถเราเนี่ยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แล้วก็จะล้มดินนี่ เขาก็มามีคนไปเผาท่านนะตี อีมวนนี่แหละแต้วนี่ล่ะ
มันต้องมีไอ้นะ มันต้องมีไอ้เฟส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 
โอ้เต็ม โอ้ห้างไม่ดี
เออไอ้นู้นเดี๋ยว
ไอ้วุ้นมันกิน
ได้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 เลยได้เลยได้เลย เออได้ได้
ไอ้อันตันเล็กๆน้อยๆ
นี่แหละนะ เอ้า เอ้า รู้ยัง
ไอ้นั่นเล็กแกจะยิบไปไหนเขายิบมาตรงนี้เอง
นี่
เออแกยิบไปไหนก็
ไม่รู้ นึกว่าจะคนไปน้อยจะได้คน
ต้องคน
เสร็จเรียบร้อย
<laughs> เสร็จแล้วครับ
ไป
อ่าเสร็จแล้ว
อ้าวโมทนาได้ครึ่งวันแล้วเดี๋ยวเก็บอีกนิดหน่อยเรียบร้อย
ครับครับ ครับครับใกล้เรียบร้อยแล้วครับ
สาธุสาธุ เอ่อทานเอานี่ก่อน เติมกำลังก่อนเพิ่มกำลังก่อน เพิ่มกำลังก่อน
อยู่นกที่ก็เหรอประเสริฐจะไม่มาเลย อ่า
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อยเริ่มต้นเลยทานกินข้าวกันกินข้าวกันเพิ่มกำลังเพิ่มกำลัง
อ่าอ่ากินข้าวกันแล้ว อืม
พี่พี่กินย่าง
โอ้กับข้าวน่ากินอย่างนั้นเลยโอ้โห
ตู้
แล้วมากินข้าวกันแล้ว
แม่ตะเกียบปะตะเกียบมีนะมีตัวนะตะเกียบมีนะปลาทูปลาทู
ใช่
ตะเกียบก็เตรียมมาให้
มีฝา มันว่าไม่ใช่ของมัน
อ้าวแล้วก็มีไข่หลังก่อน